สวัสดีค่ะก๋วยเตี๋ยวสาวบ้านนาจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะพากันไปลองชุดกันนะ ตอนนี้ ทางมาก็แบบ <laughs> งงแงงงแงงมาก
อืม
อ้าย
โอ้ร้านนี่ปะ
ร้านนี้ละ
นี่น้องก๋วยเตี๋ยวก็ลองชุดชุดไทย แต่ซีนี่ก็ เด่นนั่นแหละ
ใช่
เป็นอะไร
เราจะได้เปรียบก็เพราะว่าเราไม่ต้องไปตาม
อืม
ตามเขา เดี๋ยววันวันงานมารับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเซตให้นะ
เราเรามาเอาชุดวันไหนได้ครับพี่ ถ้า
ที่สิบสี่ใช่ไหม
ครับ
เออเจ้าบ่าวคิดไว้เลยว่า
เจ้าก็ไม่ต้องมาเอาสิบสามนั่นแหละเพราะว่าเจ้าต้องมาจากบ้านแล้วก็มาแวะเอา
โอ้คำได้ล่ะ
เจ้าก็อย่ามาค่ำสิ
เอากับเพื่อเฮ็ดในเฮ็ดนี่ได้ซะ
โอ้ยเป็นอย่างเนาะ
ให้เขามาเอาบ่
เออติเมาก็ได้ นี่ลองชุดกัน
ไหน
แต่เธอเตรียมว่าซื้อของเลยค่ะเตรียมว่าซื้อของเตรียมก็ไปเอาก็ได้
ค่ะเออชุดจะเอาไปกลับไม่เกินหกวันนะคะ
ไม่เกินหกวันครับ
เจ้าบ่าวสะดวกมารับวันไหนก็
มาเอามือเขามานั่นก็ได้
แจ้ง
อืม
มาแบบ
ไปยันเบียร์ไม่เคยมาคำ
อันนี้เราไม่ได้ถอดเสื้อ
มาจะคือปุปุปุอยู่ ใส่พอดีแล้วมา
ค่ะเอ่อเจ้าสาวมารับชุดเจ้าสาวต้องต้องเข้ารูปกับพี่ก่อนนะ เจ้าสาวมารับเองได้ไหม
เออถึงมารับเอง
อืมเจ้าสาวจะต้องได้มาเข้ารูปกับพี่ก่อนแล้วค่อยรับชุดกลับนะคะ อันนี้ใส่ใส่ให้ดูเป็น
เอาประมาณนี้
ตัวอย่าง ค่ะ เดี๋ยวส่วนเครื่องประดับส่วนอื่นๆเดี๋ยวพี่จัดให้
อืม ครับ
ค่ะ
นี่ก็ได้เนาะเนาะ
ได้อยู่ ก็เรียบๆค่อนข้างไทยๆดี
มันจะได้แบบ มันจะบ่ต้องแต่งยาก
อ่าใช่
อืม
สบายนะใส่ยากเลยนะ
เพราะว่าหุ่นเราอะเป็นคนหุ่นแบบละหงอยู่แล้ว
อืม
ใช่เราใส่แบบไหนก็ได้หมด ใส่แบบสวยๆเรียบๆเรียบๆหรูๆก็จะพอดี
แล้วชุดเช่าบ่าวต้องเป็นประมาณไหนครับ
ชุดเจ้าบ่าวก็จะเป็นประมาณ อ๋อเอาไว้เดี๋ยว
คืออะไร
ฮะ
คือ ไปยืนในขางต้นกล้วยแต่งหน้าแบบนั้น
โอ้ไปเอาทองมา มา
อ้าย
ไปเอามา
อันนี้ก็
เอาเลย
วันนี้เรามาเช่าชุดที่สกลนครนะครับ
ร่อนร่อนออกมามันจะรู้ <laughs> เอามาสองชุดจะลองนะแต่ว่าลองชุดเดียวเนี่ยเนาะ
อืม คนมักสีอะเด้ ไปเบิ่งไปก็ฮู้
เขาก็อยากได้แบบเทาๆแดงๆอยู่แต่ว่ามันไม่เข้ากับธีมงานเรา
เดี๋ยวรอดูชุดเบียร์นะครับ
อ่าดึงตาบ่าวเบียร์ <laughs> ลองแล้วนะคะ อืม บ่ได้บ่ บ่ได้เด้อเอ็มนะ
ครับครับเยี่ยม
อิงติ้งแล้ว <laughs> เข้าแขนไม่ได้นะคะทุกคน อย่างที่คาดการ เพราะว่านางอูน
มันอ้วน
นางอูน
สมบูรณ์ สมบูรณ์ตีซี
สมบูรณ์
เดี๋ยวรอ
มาใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้
อันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ M
ลองเอ เอ็มตัวนี้มันกันนะ
อ่ะลอง M ดูก่อน อันนี้พี่เย็บขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่เอาลงให้
อ๋อ นั่นเราดูนะคะ บาเบียจะใส่ได้ไหม
อืมตัวนี้น่าจะ
แม่มันสิดูใหญ่ไปเพิ่นบ่เพิ่นตุ้มเตี้ยมบ่ อันนั้นมันสิดูแบบฟิตฟิตบ่
อืมตัวนี้จะเป็น M ตัว
ปกันยาวอยู่เดี๋ยวเพิ่น
เอ็ม
ตัวนั้นจะเป็นทรงเข้ารูปหรือเปล่า ลองโจงกระเบนให้พี่หน่อยนะคะ หรือว่าจะเอากางเกงคะ
ไม่ใช่ใส่โจงกระเบนคือใส่โซ่ง เอาลองโจงกระเบนบ้างดูนะ
ระเบียง
สายมันจะอยู่ตรงกลางนะคะ ซิปจะอยู่ข้างหน้า
นี่คือเจ้าบ่าวของเรานะคะ
อ๋อ
มันสิขาดของเพิ่น โอ้ย
โง่ปะ เราไม่ได้ขำนะ
ทำไมเพิ่นดูตัวใหญ่จังเลยบ่เป็นตา
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาเข้าให้
เป็นตาคือจะบ่ล่ะสิบ่ได้เอาโซ่งหัวเพิ่นนะ เพิ่นอะไรใส่แบบนี้ เพิ่นเขาว่าคนใส่โจงกระเบนบ่คือว่ะ เพิ่นเอาเพิ่นพิจารณาเจ้าของนะ
อะไรนะพี่เดียว ก็
มันตลก
ไม่เป็นไร ใช่ได้ เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวยังไม่ได้ถอดกางเกงนะคะ มันก็จะติด
เหมือนในนี่เลยนะคะทุกคน เหมือนเป็นกุมาร
อันนี้ก็จะดึงขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นเป็นถุงเท้า ข้างล่างนี้จะเป็นถุงเท้าสีขาว
ถุงเท้าสีขาว
เหมือนที่เราดูกันในเพจนะคะ เดี๋ยวขากางเกงเดี๋ยวพี่เย็บเข้าให้อีก มันจะได้กระชับ มันจะได้ไม่ตกลงมาเนาะ
อืม เพิ่นได้อยู่บ่ล่ะ คือสิเอาโซ่ง
ก็น่ารักดีนะ
เท่อยู่บ่ อุปุ
ดูแต่เขาใหญ่ เดี๋ยวมันยาวเกินไปมั้ง
มันก็ดูยาวอยู่นะ
ใช่ใช่ เอาใส่สบายหรือจะเอาใส่แบบฟิตคะ
เสียงอ่ะ
ตัวนี้ใส่สบายนะ
แง่เป็นสบาย
อีกตัวหนึ่งมันจะฟิตใช่ไหม
อืม
ยัดแขนบอขึ้นแล้วแล้ว
ก็เนี่ยแค่นี้เลย
อ๋อค่ะ มันจะมีทรงสบายกับทรงฟิตนะคะ
มันติดนาฬิกาหรือเปล่า
อืมติดนาฬิกา
เออ
ชอบไหมตัวนี้
เป็นอะไรคือสิลองส่งอีกบ่
ลองสู้ค่ะ เสื้อ
น้ำส่ง
เด้ส่งมากับเสื้อเป็นชุด
อ๋อ
โอเค อันนี้ขาอันนี้พี่ทำเดฟเข้านะ ถ้าจะบอกไม่เอาเดฟเดี๋ยวพี่ขยายให้
ลูกเราไปกินเลยวันเนาะ
เออเพื่อนอาศัยแบบนี้
ก็ไม่ต้องไม่ต้องถอดเสื้อค่ะ
บ่ต้องถอดเสื้อแล้วถอดแต่กางเกงออก
ถอดแต่กางเกงกับเดฟ
จะจะต้องลอง
ลองเมื่อกี้ลองอันโตที่มันผิดอะนะ
อ๋อลงตัวฟิตใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
เพื่อนต้องมาแบบฟิต
เจ้าบ่าวต้องถอดเสื้อถอด นาฬิกา ค่ะ
ๆเสื้อได้เยอะตัวบาง
เดี๋ยวถ้าเจ้าสาวตกลงจะเอาชุดนี้พี่รบกวนเจ้าสาวลองชุดอีกครั้งให้พี่หน่อยนะ
เมื่อไหร่อะ
ๆค่ะค่ะ
เลย
สองหน้าพอกัน สองแขน
ต้องมีคน โอ้มันบ่ได้ดอกเพิ่น ยกหยังก็บ่ได้มันสิขาดน่ะ
ได้ไหม
มันมันบ่ได้มันหิ้วแขนขึ้นบ่ได้เลยนะ
จะมอง
จะ
เอ็ดหยังบ่ได้เลย
แขนพี่เย็บเข้าหรือเปล่า
มันติดแต่ตรงแขนข้างอะ
ใช่ไหมโอ้พี่เย็บแขนเข้าไหม
อืม
ไม่รู้ แต่ตรงนี้
แต่ว่ามันก็ดูแบบพอดีรัดรูปอยู่
พอดี
แต่ว่าตรงติดติดแขนอะ
จะต้องแคนอะนะ
สงสัยพี่จะเย็บแขนเข้าบ้าง ใช่ค่ะจะบอกพี่เย็บแขนเข้าเดี๋ยวพี่จะย้ายออกให้ ถ้าชอบตัวนี้นะ ตัวนี้ ติดได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ลองอีกตัวหนึ่ง มันแน่นไป
อืม
ค่ะมันแน่นไป
แน่นโพดอันนี้นะ
นะ ตัวนี้จะตัวนี้จะใส่สบายกว่าเนาะ
หายใจบอก คนที่ลองสุดยากอย่างนี้แหละค่ะ หุ่นไม่มาตรฐาน กินเยอะ
ธรรมดา
กินเยอะอ้วน
ค่ะตัวนั้นจะเป็นสีอ่อน ตัวนี้จะเป็นสีเข้ม เข้มตามชุดเจ้าสาว
อืม
แต่เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเข้มตามตามกันก็ได้
เอาเป็นโทนเดียวกันนะพ่อ
อืม อันนี้เยอะ
ใส่สบายกว่าไหมคะ
อืม ตัวน้อยตัว
เล็กใช่ไหม
ตอนนี้ก็ตามหาตัวที่ใส่ได้เจอแล้วนะคะ นี่เลย
อันนี้
เออเดี๋ยวใส่กางเกงตัวนี้ล่ะ
หล่อมากเลยจะบ่าว
เออ
จงกระเบน
สบายดีไหมอันนี้จากมันแบบพูดมากมาก
เออมันสิแตกเป้าของมันวะ
ไม่แตกค่ะจงกระเบนคงจงกระเบนเนี่ย
มั้ง
อันนั้นแหละ
ได้สบาย
แต่ว่าอันนี้ได้
อันนี้เราก็ซื้อถุงเท้าสี
ถ้าเป็นกางเกง
แล้วเขาสิมักแบบนี้กัน
ขาว
เดี๋ยวทางร้านจะเตรียมให้
เหมือน
อ๋อจะเตรียมให้อยู่ใช่ไหมคะ
จ้า อาเจ้าสาว
มีเครื่องประดับครบเซตเลย
ตอนนี้เราก็ลองชุดเสร็จแล้วนะครับผม
สวยไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีก็ในวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับผมนะฮะเดี๋ยว อ่า มีจัดเต็มกว่านี้เนาะจะมีเครื่องประดับอีกนะครับผมก็ วันนี้ก็แค่มาลองชุดนะครับผมนะฮะโอเค เดี๋ยวขอกลับไปทำธุระต่ออีกก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคุณติ๋วสาวนาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะบ๊ายบายจ้า